มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจอแล้วงานที่สบายที่สุดในโลกหนุ่มจีน เป็นโลโก้มีชีวิตแถมเงินเดือนดีเกินจริงค่ะ กลายเป็นเรื่องฮือฮาทั่วโซเชียลมีเดียในประเทศจีนนะคะ เมื่อมีคลิปวิดีโอของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับฉายาว่าโลโก้มีชีวิตหรือว่าตัวประกอบ ตัวละครประจำสถานที่ เพราะมีงานประจำที่ฟังดูจะเหลือเชื่อ และทำให้หลายคนอยากทำตามค่ะ ในคลิปจะเห็นว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเก้าอี้สูงหลายเมตร ภายในแหล่งท่องเที่ยวของอูหนิโจวมณฑลเจียงซีประเทศจีน ซึ่งดูจะเป็นงานที่สบายและไม่ต้องทำอะไรมากนักนะคะ แต่ที่น่าตกใจก็คือค่าตอบแทนที่เขาได้รับ มีรายงานว่าชายหนุ่มคนนี้มีรายได้สูงถึง 10,000 หยวนต่อเดือนหรือประมาณ 50,000 บาทไทย นอกจากนี้เขายังได้รับสวัสดิการดีๆ อย่างที่พักแล้วก็อาหารฟรี ตลอดเวลาที่ทำงานอีกด้วยค่ะ งานหลักของเขาก็คือการนั่งนิ่งๆ อ่านหนังสือ ตลอดเวลาที่สถานที่ท่องเที่ยวเปิดทำการนะคะ ซึ่งดูเหมือนเป็นงานง่ายๆ แบบนี้กลับกลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลยค่ะทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นที่พูดถึงและแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ